ลาลง YouTube เนี่ยคือเราตัดในนี้เลยหรือว่าโยน
ป้าดาไม่สบายนะวันเนี้ย
ในนี้เลยครับ
เข้า Record เลยอ๋อ
ในนี้เลย
ลงเลยค่ะ
ก็คือทำทุกอย่างในโทรศัพท์
ค่ะ
มันจบในโทรศัพท์เลย
อืม ทำปกทำอะไร ก็ทำในโทรศัพท์หมดเลย
ในนี้เลยครับมันมีโปรแกรมเรียบร้อย
มีฟอนต์มีอะไรอย่างนี้เลย
ครับ นี่มีโปรแกรมเรียบร้อย
คือไม่ต้อง คือไม่ต้อง export เข้าโน้ตบุ๊กให้เสียเวลาเลย
เมื่อก่อนก็ใช้คอมนะ เสียเวลาเป็นวันนะวิ่งไปหาคอม
แต่ถ้าใช้ master มันก็ต้องซื้อมันจะได้ไม่ต้องติดโลโก้
ใช่ใช่มันต้องซื้อ
ก็ก็เป็นเดือน เดือนละ
ของป้าหมดอายุแล้วปีหนึ่งมันมีตาทุกงานแล้ว
ปี
ซื้อรายปีน่าจะถูกกว่าใช่ไหม
เดือนเดือนหนึ่งก็ได้เดือนเท่าไหร่
ใช่ ปีหนึ่งปีหนึ่งอะสี่พันป้าซื้อ
เฮ้ย
แล้วพี่เหน่งเนาะเราซื้อให้มันนะเนาะพี่เหน่งซื้อ
พันสี่
ผมซื้อแปดร้อยเก้าสิบบาท
พันบาทเหรอ
ผมซื้อพันสี่
ป้ากลับกัน
ไม่ไม่ป้าพี่เหน่งซื้อให้ไงป้าสี่พันหรือพันพันกว่าบาท
เอ้าราคาทำไมไม่เท่ากันน่ะ เออ
เราต้องซื้อใหม่แล้วเพราะว่ามันหมดแล้ว
แล้วแต่จังหวะอีกเหรอแล้วแต่โปรเหรอ
มันหมดแม็กแล้ว
ตอนนี้ไม่ใช้แล้วถ้าถ้าตัดก็ใช้
ลุงครับเดี๋ยวขอนั่งคุยดีกว่า
ยูคัต
นะอ๋อคัดแคปคัดอะไรนั่นเหรอ
ขอบคุณแม่บุญถินมากเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นะคะ
ยูคัต
ยูคัต
ขอบคุณแม่บุญถินนะคะ
ตลอดชีพสี่ร้อย
ที่ถือกล้องให้ยายนะคะ
ก็เราชื่อสี่ร้อย
นี่นะคะ
เหลืออีกหนึ่งช่อง
ฮะ
เหลืออีกหนึ่งช่อง
อ๋อ
ใช่แต่มุกม่วนงั้นก็มีช่อง
ใครอยากได้ภาพป้าตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะ
ไปแล้ว
จิมก็โอเคแล้วนะ
ก็ ผมน่าจะ สามปีกว่า
อันนี้ของใครขยับได้ไหม
ได้ไหมยายห้องผมได้ไหม
เดี๋ยวค่อยจะดูให้ ค่อยจะดูให้ เอาค่อยจะทางขาก่อน
สั้นๆนะถ้ายาวคงไม่ไหว
ได้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่ได้ดูกล้อง
เอาไหม โอเค ครับแนะนำตัวหน่อยครับว่าชื่อชื่ออะไรช่องอะไร
โอ้จิมมี่นะครับชื่อจิมมี่
โอเค
ครับ
จิมมี่เรื่องจริงครับ
อืมอยู่กับลุงพลมานานหรือยัง
ถ้าถ้าถ้านับเนาะก็ประมาณเกือบเกือบสี่ปีอะ
อืม
เกือบสี่ปี
ก็คือหลังจากเกิดเรื่องนี้ประมาณกี่เดือนครับถึงจะมา
ตอนนั้นจำไม่ได้ว่ากี่เดือนแต่ว่าดูข่าวน่าจะเป็น
อืม
ช่องหนึ่งอะออกนำเสนอข่าว
อืม
เห็นลุงกำลังโกนหัว
อ๋อช่วงนั้นช่วงแรกๆอ่าอ่าครับ
จำได้ไหมไม่รู้ช่องไหนออก ลุงกำลังโกนหัวอยู่
ครับ
เลยดูใน ในทีวีก็เลยว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้น่าสงสาร ไปดูไหมไหมสักวันก็เลยก
อืม็
เลยชวนเพื่อน
อืม
เออแต่บังเอิญว่าเพื่อนเป็น YouTube ก่อนแล้ว
อ๋อ
มันจะมีอีกช่องหนึ่งที่อยู่ก่อนผมอีกแล้ว
อ่า
มีมีช่องหนึ่งเป็นช่องเออชื่อเนาะ
อ่า
บ่าวหอมอยู่คนแรกเลย
อืมครับ
อ่าพอไปวันแรกไปกับแก
อืม
แกก็โยนกล้องให้เลย
ครับ
ดูไลฟ์สดให้หน่อยเขาบอก
อืมครับ
ผมไปดูเห็นเขาไลฟ์สดคนดูเป็นหมื่นอ่ะ
อืมช่วงนั้น
คนดูเป็นหมื่นแล้วเห็นไอซ์สารวัตรด้วยเออตอนนั้นอ่ะ
อืมครับครับ
เขาถ่ายไอซ์สารวัตรพอเอากล้องไปแช่หน้าไอซ์สารวัตร
อ่า
คนดูเป็นหมื่น
วิวเพิ่มขึ้นอีกเยอะ
วิวเพิ่มตอนนั้น YouTube ของผมมีคนติดตามแค่ประมาณร้อยหนึ่ง
อืม
ร้อยเดียว
ครับ
พอ ไปไลฟ์สดและพูดในในช่องของเพื่อนอะ
อืม
วันเดียวเป็นหมื่นเลยคนติดตามมาวิ่งมาเป็นหมื่นเลย
อืม หลังจากนั้นก็เริ่มสร้างช่องตัวเองขึ้นมา
มันมีอยู่แล้วครับมีแค่คนติดตามประมาณไม่ไม่ถึงร้อย
จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยผู้ติดตามเท่าไหร่ละ
สามแสนเท่าไหร่สามแสนห้าสามแสน
สามแสนกว่า
สามแสนกว่า
โอ้ถือว่าผู้ติดตามเยอะมากเลยนะ
เยอะครับเยอะเยอะ
อืมถือว่ามันขอโทษนะมันสร้างรายได้มันสร้างอะไรให้กับเราเยอะมหาศาล
โอ้ ถ้ารายได้ถ้ามันเอ่ยได้ทาง YouTube เนี่ยมันก็โอเคแต่มันเอ่ยไม่ได้เออถ้าเอ่ยปั๊บมันก็ผิดกฎ
อ่าเข้าใจครับ แต่ก็คือรู้สึกคือมันทำให้เรา
โอ้มีกินมีใช้เลยครับเออทุกช่องไม่ต้องปฏิเสธว่าไม่มีรายได้มีรายได้ทุกคนเลยอ่า YouTube ก็รู้อยู่แล้วนะ
มีกินมีใช้เลย อืม ครับ
YouTube มาจากการโฆษณานะ
อืม
อ่าเวลาเราคลิกเข้าไปดูในคลิปมันก็จะมีโฆษณากี่ตัวกี่ตัวใช่ไหมครับ
อืม อืมอืม
แล้ว YouTube มันสามารถไปเราไป คัดรายได้
ครับ
ว่าจะเอาโฆษณากี่ตัวกี่ตัวได้
วันนั้นย้ายจากกกอกมาที่นี่ขอโทษนะ มันผ่านเวลาไปสามปีกว่าแล้วมันจะมีบางช่วงที่เออข่าวมันจะเบาไม่พูดถึงมันก็ยังมีคนมาติดตามอยู่
อ่า
เอฟ ซี ยังมีติดตามไหม
โอ้ เอฟ ซี ติดตามเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยครับ
อืมอืม บางทีแบบบางทีไม่ค่อยพูดถึงในหน้าข่าวแล้วแต่ก็ยังมีทางโซเชียลมา
ยังมีครับยังมีเพราะว่าฐาน เอฟ ซี ของลุงนี่มัน
อืม
เอาเอาความคิดเห็นของผมนะประมาณห้าล้านนะนะ
ห้าล้าน
เมื่อก่อนผมมาเนี่ยประมาณสี่ล้านนะเดี๋ยวนี้ห้าล้านนะครับ
อืม
เฉพาะช่องลุงก็คนติดคนติดตามประมาณห้าแสนเนาะ
อืม
ประมาณห้าแสน แล้วกลุ่มที่เขาอยู่นี่คือเขาสงสารลุงกับป้า
อืม
แล้วเขาไม่ไปไหนเขายังอยู่นั่นแหละให้กำลังใจตลอด
อืม ครับ ล่าสุดแล้วสามสิบเอ็ดเนี่ยจะมีการ ฟังคำตัดสินของศาลชั้นต้นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ เออ
ตื่นเต้นแทน
พวกเราพวกเราคิดไว้ก่อนแล้วคือในกลุ่มของเราก็มีผู้อาวุโสผู้ที่
ครับ
เอ่อมีความรู้ความสามารถเราเราคุยกันแล้ว
ครับ
เออเราคุยกันว่าเออเราต้องไปให้กำลังใจลุงในวันนั้น
อืม
ครับวันนั้นขาดไม่ได้เลย YouTube อยู่ที่ไหนก็ต้องมาให้กำลังใจครับ
โอ้แปลว่าทั่วทุกมุมโลกขอโทษนะ
ต้องมาครับวันนั้นถือว่าเป็นวันวันหัวใจของพวกเรานะครับ
มาให้กำลังใจแก เห็นว่ามีเสื้อไอ้เสื้อที่ใส่อยู่นี่เห็นมีมีเสื้อทุกคนจะพร้อมใจใส่กันนะ
ใช่ครับ มาโชว์เสื้อนะครับ
เสื้อที่อันนี้เสื้อที่ระลึกครับ
อ๋อ
อ่า
เออเดี๋ยวจะมีทุกคนจะเตรียมตัวพร้อมใจใส่กัน
ใช่ครับเสื้อลุงพลป้าแตนแล้วก็เสื้อมนโอมครับ
อืมคิดว่าขอโทษนะ แฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็กลุ่มยูทูบเบอร์เนี่ยวันนั้นที่ศาลจังหวัดมุกดาหารเนี่ยคิดว่าจะมาสักประมาณกี่คนได้
โอ้อันนี้มัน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 
กะกะไว้ประมาณตัวเลขเท่าไหร่
เอาเอาความรู้สึกของผมนะ
คร่าวๆครับ
เออ ผมว่าแถวแถวหน้าศาลน่าจะเต็มหมดเลย
อืม
อืมแต่ไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนได้เพราะว่ามัน เอ่อถ้าอยู่ตรงหน้าศาลมันจะมีถนนมันก็เกิด
หลักพัน
โอ้ น่าน่าจะประมาณนั้นครับเพราะว่าคณะยูทูบเบอร์เองก็ประมาณ สามร้อย
สองสามร้อยเฉพาะ
สองสามร้อยอ่ะ
ยูทูบเบอร์สองสามร้อยเลยเหรอฮะ
ครับผม ครับ
ไม่รวม เอฟ ซี อืมก็เป็นพัน
เอฟ ซี ก็มีการติดต่อทางยูทูบเบอร์มาแล้วให้จองห้องพักแล้ว
โอ้แปลว่าวันนั้นในเมืองมุกดาหารเนี่ยถ้าไม่ได้จองล่วงหน้าโรงแรมเต็มโรงแรม
ล่วงหน้าแล้ว โอ้โห
รถรถตู้ก็สามคันแล้วมาจากกรุงเทพ
เออ รถ
อืม
นะ เอฟซี
ครับ
เยอะครับ เอฟ ซี เยอะรับรองว่ามาเยอะ
ฮะ ครับนะครับเห็นว่าคุณลุงก็อยู่ที่นี่ด้วย
อยู่ที่นี่ครับ
คือขอโทษนะ บ้านพักเนี่ยคืออยู่กับบ้านข้างบ้านลุงพลเลย
ก็ห่างจากลุง
กินอยู่ด้วยกัน
ห่างจากลุงพลไม่ถึงสิบเมตร
อืม
<laughs> กินอยู่กับลุงพลครับลุงทำนา
ครับ
แล้วก็พวกเราก็ช่วยกันดำนาเกี่ยวข้าวทุกอย่างเราช่วยกัน
อื ม อืม ค่าเช่ามีไหมฮะ
ค่าเช่าไม่มีนะครับ ลุงให้อยู่ด้วยใจเลยอยู่ด้วยความนั่นเลยเพราะว่างานทุกอย่างเราช่วยเหลือลุง
ฟรี อืม
อ่า ผมย้ำเสมอในไลฟ์สดของผมนะ
อืม
ลุงพลป้าแตนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราแล้วนะเราเหมือนกับอ่าเป็นน้องเป็นนุ่งเป็นป้าเป็นแม่นะร่วมกันแล้วนะ
อืม ครับ ครับ อืม
ดังนั้นเราต้องช่วยกันครับ
ทั้งทั้งลุงพลทั้งป้าแตนเนี่ย ถ้าแกฟังอยู่มีอะไรให้กำลังใจกันไหม
โอ้น้องลุงป้าแตนเหรอครับถึงแม้ว่ายกไม่ยก
อืม
เราเป็นส่วนหนึ่งของเขาแล้ว
อืม
นะเป็นส่วนหนึ่งของเขาแล้วเราไม่สามารถที่จะเอ่อ เอ่อ คำว่าครอบครัวนะ
อืม
ครอบครัวก็คือครอบครัว
อืม
นะ
คือจริงๆอืม
เรายังรัก ครับผม
ครับ จะออกมารูปแบบไหนก็
ยังอยู่เหมือนเดิมครับ
ยังอยู่เคียงข้างกัน
ผมพูดในไลฟ์สมมติสม่ำเสมอว่ายูทูบเบอร์ทุกช่องนี่
ครับ
เราเริ่มจากศูนย์
อืม
ไม่มีรายได้แต่มาที่นี่แล้วเรามีรายได้
ครับ อืม
เหมือนกับลุงนี่ชุบชีวิต แต่ละคนขึ้นมา
อืม
นะ ดังนั้นเมื่อมันจะ คดีจะเป็นยังไง เราก็ยังอยู่เป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิม นะครับยิ่งจะรักลุงกับป้ามากกว่าเดิมครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับวันนี้บอกว่าพูดไม่เก่งนะ
โอเคครับ
โอ้
อย่าให้ได้พูดครับวันนี้
เออ บอกพูดไม่เก่งอ่ะโอ้โห
ฮะ นักข่าวยังลองเลย
มา
นักข่าวไว้ซึมนะนี่
ซึ้งซึ้งนะเนี่ยซึ้งเลย
โอเคครับ
แปลว่า ผูกพันมันก็เลยออกมา
โอ้ผูกพันครับ
ใช่ไหม
ครับผม
กี่ปีแล้วนะสองปีสามปี
ขอบคุณค่ะ
เออสามปีกว่าแล้วครับ
สามปี
นี่นะคะ
ตั้งแต่อ่า
ยังไม่ได้พูดอีกคำหนึ่งนะถ้าถึงแม้บ้านลุง ลุงเพิ่นจะไล่ยังไม่ไปเลยนะ